สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมออนไลน์เกมนี้กันนะครับ เพราะเกมนี้มันสนุกมากเลย
ผมเสร็จแล้ว
โอเคนะทุกคนเราจะไปทำภารกิจการ สงสัยต้องมีคนฆ่ากันเองในภายใน10 วิแน่ โอเค เกม โอ้ย เกมอย่าแหลกอย่าแหลกดิ
แอบพ่อนะ
โอ้โห ขอแค่อย่างเดียวก็คืออย่า
ไม่เห็น
โอเค ต้องใช้สมาธิ อันนี้ต้องใช้สมาธิ โอเคได้แล้ว โอ้โห อย่าแหลก อย่าแหลก มันน่ารำคาญมากตอนเวลาเกมแหลก
อ๋อ
โคตรน่ารำคาญเลยเกมแหละ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย
เมื่อกี้เรากำลังจะไปทำ quest ทางห้องสมุดนะคะ แล้วก็เจอ เบอร์ไอเบอร์ 5มันนอนอยู่ในห้องครัว
ฮะ
เพราะว่าผม ทำภารกิจอยู่ใกล้ห้องโถง
ก็พูดดูดีมากเลยนะ
ไม่มีข้อมูลค่ะ อยู่ห้องอยู่ห้องบาร์
โอเค ผมกำลังไปทำ quest แล้วผมนั้น ก็ เหมือนจะมีคนโดนตัดเน็ตไปแล้วประมาณ2 คนไม่รวมคนตายนะไม่รวม คือผมคิดว่าคนที่อยู่ในหมู่ฆาตกร อ่ะผมขอถามหน่อย ใครเป็นคนเจอหมายเลข2ระหว่าง ใครเป็นคนอยู่หมายเลข2กับหมายเลข5บ้าง ช่วยบอกมาหน่อยได้ไหมครับ ผมจะบอกตรงนี้เลยว่า ใครอยู่กับหมายเลข2ระหว่างหมายเลข5บ้าง ใครอยู่กับหมายเลข 2 และหมายเลข5บ้างครับ
ฉันไม่ได้อยู่ฉันจะไป quest ที่ห้องสมุดแล้วก็เดินผ่านแล้วก็เห็นเบอร์ 5นอนตายอยู่ก็เลยเข้าไปรายงาน
อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคครับ คือมีใครอยู่ใกล้เบอร์5ไหมครับ ผมอยากรู้แค่อย่างเดียว คือ ประมาณนี้อะครับ
เรางดโหวตไปก่อน
งั้นงดโหวตไปก่อนงดโหวต
เบอร์ 6เหรอ
อ่ะงดโหวต โอเค โอเค ผมจะไปคนเดียว ฉันเหมือนรู้สึกว่าเหมือนฉันจะเจอฆาตกรภายในอีกหลายวิแรก รู้สึก รู้สึกแปลกๆกับเบอร์6วะ รูปทุกคนดูครับ ผมรู้สึกแปลกๆกับเบอร์6มากเลย ผมรู้สึกแปลกๆกับเบอร์6มากเลยครับคุณดู กันมาเงียบๆโอเค กันมาเบาๆหน่อย โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างแรง รู้สึกดีจังเหมือนจะ คุณเบอร์7คุณเบอร์7คุณตามผมทำไมผมอยากรู้มากเลยคุณตามติดห้องคุณตามติดผมมาหลายวันคุณตามติดผมมาตั้งแต่ ข้างบนจนมาถึงข้างล่างแถวๆห้องไฟอ่ะคุณตามติดผมมากเลยอ่ะเหมือนคุณจะฆ่าผมไม่ได้อ่ะ กันตามเงียบๆเหมือนคุณจะฆ่าผมไม่ได้ กันตามเงียบๆ
ไม่มีข้อมูลค่ะกำลังทำ quest อยู่ที่ห้องรับประทานอาหาร
โรงเรียน
ผมอยากตามคุณไปไง แต่ผมจะบอกคุณว่าตอนที่อยู่ใกล้ๆคุณผมจะเปิดไมค์อยู่ แล้วบอกคุณว่าไปหาอีกคนนึงขอเข้าด้วยได้เปล่า อยู่ด้วยได้เปล่า
เราไม่มีข้อมูลนะ เพราะเราทำ quest เสร็จแล้วเราจะเดินว่ามันมีใครตายไหม
ผมรู้ว่าคุณหมายเลข7นั้น คุณต้องเป็นฆาตกรแน่ๆ คือผมก็รู้ว่าคุณแน่ๆ คือกฎเหล็กในยานนี้อ่ะต้องตามกันเป็นกลุ่มเท่านั้น
ลองโหวตเบอร์ไหนดี
ห้ามตามคนละสองคนกฎเหล็กในยานนี้
โหวตและโหวตเบอร์7 เหรอ
เอา ก็ผมจะ
ถ้าไม่ใช่เบอร์7 ก็โหวต
โหวตเบอร์ไหน
บอกคุณอยู่ว่า
นะคะ
ขอเข้าด้วย แล้วก็จะบอกว่า ขอไปหาอีกคนนึง
คุณแน่นะ
ได้ไหม
อย่าเถียงกันดิ
กฎเหล็กก็คือห้ามไปกันสองคน ไปกันเป็นกลุ่ม เข้าใจ กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อใจเบอร์7กูไม่เชื่อใจเบอร์7กูไม่เชื่อใจมันตามกูหลายครั้ง กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
อย่าพูดดังดิ
เสือ กูว่าแล้ว
เรื่องไหน
กูว่าแล้ว
เรื่องสองเอง
เฮ้ยอย่าพูดดัง
ว่าแล้วว่ามันเป็น
จับหัว
มนุษย์หมาป่าเดียวดายมันเป็นมนุษย์หมาป่า
รู้ไหมรู้ไหม
ไปกันเลยเออ
อีกคนนึงรู้ไหมใครเป็น รู้ไหม
บอกแล้วเบอร์7